สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะพูดกับคุณบ้างคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะพูดกับคุณบ้าง ลิลลี่ โอ้โห คุณกับเขามีความแตกต่างกันมากๆนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ เห็นไหม สัญลักษณ์ของดอกลิลลี่นะคะ เป็นความบริสุทธิ์นะคะ เป็นความสดใสนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์นะคะ เป็นคนที่ เกิดอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งก็ได้นะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่คือในครอบครัวนะคะ คุณไม่เหมือนใครก็ได้เห็นไหม อันนี้มันเป็นแบบ มันเป็นดอกบัวดอกบัว แต่ว่าลิลลี่ไปเกิดมาท่ามกลางดอกบัวนะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความแตกต่างนะคะ แตกต่างจากเขาด้วยนะคะ แตกต่างจากคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ คุณไม่เหมือนใครก็ได้นะคะ เป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์ก็ได้นะคะ ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของเขาเรียกอะไรนะ ของความดีนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ เขาเรียกอะไรนะ คนมีประสบการณ์นะคะ เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง เข้าใจชีวิตนะคะ อยู่ท่ามกลางความแตกต่างได้นะคะ คุณเป็นคนเก่งมากๆเลย ใช้ความดีเข้าสู้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณไม่มีพิษมีภัยก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วมันสดใสอ่ะ อยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขนะคะ ไร้เดียงสาก็ได้ดอกลิลลี่นะคะ หรือคุณเป็นคนที่คุณเป็นคนที่แตกต่างจากคนที่เขาเคยเจอ จากคนที่เขาเคยเจอนะคะ คุณไม่เหมือนใครในสายตาเขาอ่ะ ดูโดดเด่นนะคะ ดอกลิลลี่มาเกิดท่ามกลางดอกบัวดูอีกอย่างหนึ่ง ก็เหมือนว่า เขาเรียกอะไรนะ คุณเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ ผ่านทุกอย่างมาแล้วนะคะ เห็นไหม เป็นคนใหม่อ่ะ จากเขาเรียกอะไรอ่ะ จากดอกบัวกลายมาเป็นดอกลิลลี่นะคะ แสดงว่า คุณเป็นคนใหม่นะคะคุณเป็นคนใหม่ที่เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเป็นคนที่ ผ่านความอกหักผ่านความเสียใจนะคะ ความคือผ่านความทุกข์มาทุกรูปแบบแล้วก็ได้นะคะ คุณเห็นสัจธรรมนะคะคุณเห็นความจริงนะคะคุณอยู่ด้วย เรียกอะไร บางคนอยู่ในศีลในธรรมก็ได้นะคะเป็นคนที่รักความถูกต้องอ่ะนะคะเป็นคนใหม่นั่นแหละแม่หมอว่า เปลี่ยนจากดอกบัวเป็นดอกลิลลี่เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะคะคุณไม่เหมือนเดิมนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณอ่ะมันดีกว่าเดิมนะคะถ้าใครที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนนะคะหรือใครเคยมีชีวิตที่มัน ไม่ได้มีความสุขอะนะคะต่อไปเห็นไหมคุณจะมีความสุข คุณจะมีความสดใสในตัวเองอ่ะคุณเป็นตัวของตัวเองนะคะคุณไม่เฟกสำหรับเขาอ่ะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง เห็นไหม โอ้โหคุณกับเขาน่าจะมีความแตกต่างกันนะคะน่าจะอยู่ไกลกันเห็นไหมเดินทางด้วยเรือนะคะ ผ่านเรียกอะไรอ่ะการที่จะเจอกันอ่ะมันยากมากๆนะคะต้องเดินทางนะคะ ผ่านน้ำผ่านทะเลผ่านมรสุมนะคะ คลื่นลมนี่มันก็เหมือนปัญหาชีวิตนะคะปัญหาความรักนะคะ คุณผ่านอุปสรรคนะคะคุณเก่งนะคะตอนเนี้ยอันนี้มันเป็นมังกรเรือมันเป็นรูปมังกรเห็นไหมสำหรับใครบางคนก็ เรียกอะไรมีธุรกิจนะคะนำเข้าส่งออกก็ได้นะคะหรือทำงานอะไรที่มันต้องเดินทางนะคะ หรือทำงานอะไรที่มันเรียกอะไรอะ อยู่กลางทะเลก็ได้นะคะ ทำงานอะไรที่มันต้องขนส่งก็ได้เราดูไปทางนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าแม่หมอว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณเนาะเขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณนั่นแหละคนคนนี้ นะคะแต่ว่ามันช้านะเดินทางทางเรือมันยากนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ท้อนะคะเขามุ่งหน้าที่จะมาหาคุณแล้วคนคนเนี้ย นะคะคุณจะได้รับข้อความหรือคุณจะได้พบคนทางไกลนะคะเขาให้อยากให้คุณรออ่ะ นะคะการที่คุณจะเจอกันอ่ะมันยากก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันมีอุปสรรคนะคะ มันมีอุปสรรคมันมีน้ำตานะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่คนคนนี้เขาก็ไม่ยอมแพ้นะ แต่วันนี้ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณเห็นไหมอยากเดินทางมาหานะคะแต่เป็นคนไกลนะ ด้วยรูปมังกรน่ะแม่หมอว่าก็น่าจะเป็นคนชาว เกิดปีมังกรเกิดปีงูเกิด หรือว่าเป็นคนเก่งนะคะเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยหรือมีประสบการณ์สูงนะคะหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะใครๆก็เข้าหานะ เป็นคนเก่งนั่นแหละคนคนนี้ อยากเจอคุณนะคะอยากเดินทางมาหา คุณเป็นความสดใสนะคะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เขามีข้อความเห็นไหมอยากเดินทางมาหาคุณจริงๆด้วยมูลเห็นไหม คนคนนี้มีภาระนะคะมีลูกนะคะมีลูกน้องบริวารนะคะ เป็นผู้นำก็ได้นะคะ แต่ด้วยมันมีมูลนะคะ มูลมันเหมือนสัญลักษณ์ของพระจันทร์นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนก็ได้นะคะแต่ว่าด้วยรูปของการเดินทางอ่ะคนคนนี้อยากที่จะเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะอยากที่จะเจอคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานี่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ อยากที่จะเรียกอะไรอ่ะไม่อยากจะมีเรียกอะไรเขาไม่อยากที่จะมีอะไรที่จะปิดบังคุณเลยอ่ะนะคะแต่ด้วยภาระ ด้วยหน้าที่นะคะแต่คนคนนี้น่าจะมีลูกแล้วนะคะเขาน่าจะมีเรื่องอะไรที่มันปิดบังคุณอยู่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีลูกน้องบริวารเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาทำงานอะไรที่มันไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะเป็นผู้นำก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์นี่มันไม่ชัดเจนนะคะแต่ว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอ่ะ แต่ด้วยภาระหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบก็ได้นะคะแต่เขากำลังมุ่งหน้ามาหาคุณแล้วนะคนคนเนี้ย มูลพระจันทร์แม่หมอว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาก็ยังคิดถึงคุณนะคะยังคิดถึงกันถึงจะไกลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติดต่อกันทางเซนส์ทางความรู้สึกยังคิดถึงคุณตลอด ฟิตเห็นไหมกำลังเดินทางมาหาคุณอ่ะคนคนนี้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีสิ่งดีๆอยากจะมอบให้คุณก็ได้นะคะมีความแตกต่างนะคะ มีความต่างวัยนะการที่จะเจอกันอ่ะช้ามากเพราะว่าเขาขี่เต่า <laughs> หรือเรียกอะไรหรือธุรกิจหรือการงานการเงินของคุณนะคะเห็นไหม อันนี้มูลอันนี้ฟิตเห็นไหม สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งใจเห็นไหมการเงินของคุณไหลมาเทมาก็ได้นะคะ ด้วยมันเป็นปลาน่ะปลามันสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะคะแสดงว่าคนคนนี้ นะคะอยากจะมอบสิ่งดีๆกับ ให้คุณอยากที่จะเดินทางมาหานะคะแต่ช้านะการที่คุณกับเขาจะได้เจอกันอ่ะช้ามาก เพราะว่าเขาขี่เต่านะคะกว่าเต่าจะเดินทางมาถึงช้ามากหรือคนคนนี้นะคะ ทำอะไรช้า แต่มีความรู้สึกดีๆนะคะ มีสิ่งดีๆมามอบให้ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีฐานะนะคะ ด้วยมันเป็นฟิตมันไหลมาเห็นไหม คุณจะพบช่องทาง คุณจะพบช่องทางการทำเงินนะคะ คุณจะพบโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆนะคะ เห็นไหมเงินทองไหลมาเทมานะคะ โอกาสมันอยู่เรียกอะไร มันเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ให้คุณคว้านะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะมีการโยกย้ายนะคะ คุณจะมีการเดินทาง บางคนจะได้เดินทางแบบ เปลี่ยนงานก็ได้ หรือเปลี่ยนธุรกิจก็ได้นะคะ เป็นธุรกิจที่ต้องเรียกอะไร ออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือต้องใช้การเดินทาง ต้องใช้การขนส่ง เห็นไหมด้วยมันมีแต่การขนส่งการเดินทาง อันนี้ฟิตเดินทางมา เห็นไหม พบช่องทาง นะคะ เงินไหลมาเทมาก็ได้นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์อะนะ คนคนเนี้ย เขากำลังเดินทางมาหาคุณนะ แต่ช้านะ ขี่เต่า <laughs> มีความต่างวัยจากคุณนะคะ มีความ เขาเรียกอะไรอะ มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าธุรกิจที่คุณกำลังจะทำนะคะ มันก็เรียกอะไรอ่ะ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เพราะว่ามันขี่เต่า แต่ว่ามันดีนะ มันดีอ่ะ แล้วมันสร้างความมั่นคงให้กับคุณมากๆ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคะ บางสิ่งบางอย่างเขาอยากให้คุณรอก่อนก็ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างค่อยๆเป็น ค่อยๆทำ ธุรกิจก็เหมือนกันนะ ค่อยๆทำ ค่อยๆต่อยอดนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ คุณ เรียกอะไรอ่ะ คุณพบทางออกนะคะ คุณพบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณพบโอกาส ดีอ่ะ แม่หมอว่านะ โอ้โห ฮาร์ท เห็นไหม ฟิตเนี่ย เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณอยู่ในใจนะคะ คุณเป็นคนในใจเขานะคะ เขารักคุณน่ะ อยากเดินทางมาหา อยากคืนดีนะคะ อยากแต่งงานนะคะ บางคนจะพบความรักนะคะ บางคนจะพบเนื้อคู่นะคะ แต่เป็นเนื้อคู่ที่แบบขี่เต่านี่แม่หมอว่า ดูมีอายุแล้วก็ ดู ผ่านการแต่งงานนะคะ บางคนมีลูกนะ คนคนนี้เห็นไหม คุณอยู่ในใจนะคะ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยากจะแต่งงานนะคะ เขาอยากจะมีลูกกับคุณก็ได้นะคะ หรือคุณก็ได้นะคะ อยากจะแต่งงานหรืออยากจะสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย Clover เห็นไหม คุณเป็นความโชคดีของเขาอะนะคะเขาไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอเห็นไหม Moon แล้วก็ Clover เขาไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขนะคะมันมีความโชคดีนะคะเขาโชคดีมากที่ได้เจอคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ อยากเดินทางมาหานะคะ อยากเจอคุณก็ได้อยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขนะคะมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาก็ได้นะคะคนคนนี้ หรือชีวิตคุณก็ได้นะคะอันนี้ Heart โอ้คุณจะมีความสุขนะคะคุณจะมีความโชคดีสิ่งที่คุณร้องขอนะคะสิ่งที่คุณปรารถนานะคะคุณจะได้รับเพราะว่าไอ้ต้นเนี้ยมันเป็นต้นโชคดีอ่ะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ Garden เห็นไหม เนี่ยอยากเดินทางมาหาเห็นไหมคุณเป็นความโชคดีคุณเป็นความสุขคุณเป็นความอุดมสมบูรณ์เห็นไหม สวนเห็นไหมใครๆก็อยากอยู่กับคุณอยากอยู่ใกล้คุณอ่ะอยู่กับคุณแล้วมันเหมือนได้รีแลกซ์นะคะมันได้พักผ่อน มันมีความสุขนะคะมันสบายๆนะคะเห็นไหมการ์เด้นคุณเป็นเหมือนสวนคุณเป็นเหมือนที่พักกายพักใจนะคะคุณอาจจะเป็น เรียกอะไรอ่ะที่ให้คำปรึกษานะคะ หรือคอยช่วยเหลือใครหลายๆคนก็ได้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีใครหลายๆคนอยู่ในองค์กรก็ได้หรือในครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้แต่มันเป็นการ์เด้นอะแม่หมอว่ามันเป็นความสุขนะมันเป็นความร่มรื่นนะคะ หรือคุณชอบทำสวนก็ได้นะคะ คุณชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนสวนสุขภาพสวนอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นที่พักผ่อนแสดงว่า คือใครๆก็ชอบที่จะเข้าหาคุณอะนะคะชอบที่จะคุยกับคุณ มันมีความสุขมันมีความร่มเย็นมันมีความเหมือนรีแลกซ์อะเหมือนได้พักผ่อนก็ได้นะคะอยู่กับคุณแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ โอ้โห Rider Moon แล้วก็ไรเดอร์เห็นไหมคนคนนี้เป็นคนไกลนะคะ ทำงานอะไรที่มันต้อง เรียกอะไรการเดินทางก็ได้อยู่กับการเดินทางก็ได้อยู่กับความเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขานะคะต่าง เรียกอะไรบางคนมีอารมณ์ร้อนใส่กันอ่ะเห็นไหมเขาอยากที่จะมาง้อนะคะจะมีคนไกลเดินทางมาหานะคะเร็วๆนี้ก็ได้นะคะคนคนนี้ Moon แล้วก็ไรเดอร์นะคะทะเลาะกันเรื่องความหึงหวงก็ได้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ Garden แล้วก็ไรเดอร์เห็นไหมคุณจะได้รับข้อความหรือ จะมีคนไกลติดต่อมาหรือเดินทางมาหานะคะ เร็วๆนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขานะคะทะเลาะกันมีความไม่เข้าใจกันอยู่ๆก็หายจากกันอ่ะแต่เขาอยากที่จะเดินทางมาหาอยากติดต่อนะคะ เห็นไหม fish แล้วก็ lady อยากให้คุณเป็นเรียกอะไรอยากให้คุณเป็นผู้หญิงของเขาเป็นภรรยาของเขาเห็นไหม คุณเป็นคนที่น่ารักอ่ะคุณเป็นคนที่ใจดีอ่ะนะคะ บางคนแต่งงานกันแล้วเห็นไหมคุณเป็นภรรยาที่ดีอ่ะคุณเป็น เรียกอะไรอ่ะถ้าเป็นไปได้ถ้าเขาโสดอยากแต่งงานเลยนะคนคนนี้นะคะ อยากแต่งงานนะคะอยากสร้างครอบครัวกับคุณอ่ะ โอ้โห ring เห็นไหมเนี่ย heart แล้วก็ ring คนคนนี้มีความสุขโอ้อันนี้ heart แล้วก็ ring โอ้อยากแต่งงานอยากมั่นหมาย อยากมีปาฏิหาริย์น่ะนะคะ อยากเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะคะหรือคุณจะได้รับคุณจะได้เขาเรียกอะไรอ่ะคุณจะได้ซื้อของมีค่านะคะหรือมีสิ่งมีค่าที่คุณอยากจะได้คนคนนี้นะคะอยากจะมอบให้คุณก็ได้นะคะ คุณเป็นสิ่งมีค่าสำหรับเขาอะนะคะด้วยมันเป็น ring ไงแหวนทองนะคะ อยากมั่นหมายโอ้ เนี่ยอยากง้อนะคะอยากมีสิ่งดีๆก็ได้อยากจีบนะคะมีคนอยากง้อมีคนอยากขอคืนดีมีคนอยากขอโอกาสนะคะ ด้วยลักษณะนะคะถ้าคนที่โกรธกันนะคะจะมีคนมาง้อหรือว่าถ้าคุณไปขอโอกาส ขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะได้รับนะคะ ด้วยเจนทัลแมนนะ จะมีเรียกอะไรจะมีสิ่งดีๆนะคะคุณจะมีโชคก็ได้นะคะด้วยเนี่ย จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะดีอ่ะ นะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห เขาบอกว่าคุณแซ่บอ่ะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ มีคำว่าวันเสาร์นะคะอาจจะเกี่ยวอะไรกับวันเสาร์เจอกันวันเสาร์มีคนเกิดวันเสาร์หรืออะไรเกี่ยวกับวันเสาร์หรือนัดกันวันเสาร์ก็ได้นะคะ ก็มีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ เนี่ยแอบคบกัน เขาบอกว่าเขาอยากจูบเธอเห็นไหม heart เนี่ยอยากจูบคุณ เนี่ยเขาบอกเลือกใครไม่ได้เห็นไหมมันมีมูลมาไงมันเป็นความสัมพันธ์ที่ลับๆ เนี่ยเขาบอกว่าฉันอยากมาหาเธอ เนี่ยเขาบอกเก็บไว้ทั้งสองคน เขาบอกงานยุ่งจริงๆฉันไม่มีใคร เขาบอกว่าเธอมีแฟนแล้วเห็นไหมเขาบอกคุณอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีเธอไม่มีกำลังใจเลย นอนร้องไห้มีคนนอนร้องไห้นะคะ เขาบอกว่ามีแค่เธอในใจ เนี่ยมีการรอคำตอบคุณอาจจะถามเขาหรือเขาอาจจะถามคุณก็ได้มีการรอคำตอบ เขาบอกว่าอยากทักแต่ไม่กล้านะคะ มีคนผิวสีแทน เขาบอกมันเจ็บนะ เขาบอกเธอบล็อกฉันทำไมเห็นไหมมีคนบล็อกกันแน่ เขาบอกลบเบอร์ฉันทำไมมีคนลบเบอร์ เขาบอกว่าทักไปก่อนได้เลยเขารออยู่ เนี่ยบางคนทำงานที่เดียวกันนะคะ ขอพรให้เธอกลับมามีการขอพร เนี่ยเขาบอกว่าเธอมีใครหรือเปล่าอยากรู้เห็นไหมเขาอยากรู้อ่ะ เขาบอกว่ากลับมาได้ไหม รอเธอ โอ้เขาบอกว่าตกหลุมรักเธออ่ะเห็นไหมเนี่ย เขามีข้อความอะไรอยากพูดกับคุณอีกคะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าเขาจะทำตัวดีขึ้นหรือปฏิบัติต่อคุณดีขึ้นอ่ะนะคะ ทำดีกับคุณมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ เขาบอกว่าชีวิตฉันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเห็นทั้งหมดโอ้ แสดงว่าเราเห็นแค่บางส่วนของเขา เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ เขาบอกว่าเขาเรียกว่าฉันรู้ว่าฉันสามารถแบ่งปันเรื่องดีๆของฉันให้กับคุณเห็นไหม เขามีเรื่องอะไรหลายอย่างเลยที่เขาอยากจะพูดอยากจะแบ่งปันกับคุณอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรกับคุณอ่ะ คนคนเนี้ย เขามีอะไรอยากจะพูดกับคุณอีกคะ ฉันจำทุกรายละเอียดของวันนั้นได้ เขามีข้อความอะไรจะบอกคุณอีกคะ เขาบอกว่าฉันหยุดคิดถึงเธอไม่ได้เลย ฉันรู้สึกว่าคุณทิ้งฉันไว้ข้างหลัง เขาบอกว่าฉันจากไปเมื่อเห็นคุณอยู่กับคนอื่น โอ้ เขาบอกว่าเขาเสียใจนะที่เขาโกหกคุณ เขาบอกว่าเขาอยากจะบอกความรู้สึกอะ ว่าแบบเขารู้สึกยังไงกับคุณอะนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าฉันหวังว่าคุณจะยกโทษให้ฉันนะ สักวันอะไรอย่างเงี้ย ขอไพ่สรุปหน่อยค่ะเขามีอะไรอยากจะพูดกับคุณอีกคะ เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เนี่ยเขาบอกว่าแค่อยู่ใกล้ๆคุณก็ทำให้เขาแบบ เรียกอะไรอะ หลงไหลอะคลั่งไคล้ได้โอ้โหแสดงว่าเขาเป็นเดวิลกับคุณนะเนี่ย คืออยู่ใกล้ๆกันก็แบบ คุณมีเสน่ห์คุณมีแรงดึงดูดต่อใจเขามากๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ